ในเอกภพคู่ขนาน หนึ่งอสุรกายขนาดมหึมา สูงตระหง่านฟ้า ขนานนามว่า Destroyer พวกมันโผล่ขึ้นมาจากใต้พื้นทะเลลึก โจมตีเมืองและผู้คนอย่างบ้าคลั่ง มาลอชเป็น Destroyer ระดับ S อันตรายที่สุดเท่าที่เคยเผชิญมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงตอนนี้ ภัยอันตรายในครั้งนี้จึงทำให้รัฐบาลจำเป็นต้องส่งสี่หุ่นรบระดับสูงที่สุดมายับยั้ง การต่อสู้ระหว่างหุ่นรบกับอสุรกายบังเกิดขึ้น ในที่สุดมาลอชก็ถูกโค่นลง หุ่นรบตัวเดียวที่เหลือรอด ชื่อว่าสเลเยอร์ พวกเขานำชิ้นส่วนของ Destroyer มาลอชกับหุ่นรบสเลเยอร์มาประกอบเข้าด้วยกัน โดยหมายมั่นว่าจะสร้างหุ่นรบที่แข็งแกร่งที่สุด พวกเขาตั้งชื่อให้หุ่นรบใหม่นี้ว่า Mechanized Maloch กลไกจักรกลเริ่มทำงานอีกครั้งภายใต้ร่างใหม่ โดยมีหน้าที่ปกป้องมนุษยชาติจากเหล่า Destroyer ใต้พื้นทะเลลึก Mechanized Maloch ถูกส่งออกปฏิบัติการเพื่อยุติการคุกคามของปีศาจร้ายในทุกพื้นที่ แต่แล้ววันหนึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จิตใต้สำนึกของมาลอชได้ตื่นขึ้นอีกครั้ง เจ้าพวกมนุษยชาติที่โง่เขลา ช่างกล้ากักกันมาลอชข้าผู้นี้ มาลอชเหวี่ยงมือขนาดมหึมาไปยังเหล่านักวิทยาศาสตร์ ขณะที่พวกเขากำลังจะถูกบดขยี้ ทันใดนั้นกลไกจักรกลของมันกลับหยุดการตอบสนอง เพราะ Mechanized Maloch ถูกป้อนข้อมูลคำสั่งต้องห้ามสามข้อในระบบคำสั่งปฏิบัติการ ข้อ หนึ่ง อย่าทำร้ายมนุษย์ ข้อ สอง อย่าฝ่าฝืนคำสั่งของมนุษย์ และข้อสุดท้าย Destroyer ทุกตนเป็นศัตรู